สวัสดีครับ วันนี้นะครับ MY AKE on tour ครับ ไปดูสวนของลุงลาย เป็นสวนที่เพาะต้นไม้ค่อนข้างเยอะแต่ไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็วันนี้ผมคุยกับลุงลายไว้ว่าจะ ไปซื้อบอนกระดาษด่างนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูราคากันว่า จะประมาณเท่าไหร่พอจ่ายได้ก็จะซื้อนะครับสวนของลุงลายเนี่ยเขาชื่อว่า สำนัก มังอะไรลืม สำนักอะไรสักอย่างเดี๋ยวไปดูอีกทีลืมเดี๋ยวถามลุงลายอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกัน โอเค ไปเลย แก๊ส95 500ครับอ้าว <laughs> ทำไม
95 500รับ
ครับ
กาแฟเครื่องดื่มน้องดีพร้อมเพิ่มไหมคะ
เอา เดี๋ยวก่อน ยังดีกว่าครับเดี๋ยว
ครับว่าไงเสีย
ฮัลโหลครับลุงลาย ลุงลาย วัดที่ให้ผม search ไปชื่อวัดอะไรนะครับ
จันทาธรรมาราม
ผมหลงแง่ๆเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผม
ไปไหน ถึงไหนนั่น
นี่ผมมาวัดป่าถ้ำภูน้อยเลยไหมครับ
หมูน้อยมันอยู่ทางไหนล่ะ
อ้าว <laughs> เดี๋ยววัดอะไร
เข้ามาบ้านหนองใหญ่ใช่ไหม
ครับผมเข้ามาทางเดิมเดี๋ยวผม search GPS ไปใหม่ครับชื่ออะไรนะครับวัดจันอะไรนะครับ
จันทาธรรมาราม
โอเคครับลุงลาย
มันต้องมาทางถ้ำเอราวัณแค่นั้นมันก็ถูกแล้ว
ไม่รู้สงสัยผมเลยมั้ง
มันเลยมามันต้องเลี้ยวที่ทางโค้งๆหน่อยนะ
อ๋อโอเครู้แล้วครับ ครับผม วัดจันทาธรรมารามนะครับ อ้าววางไปแล้ว ขอเส้นทางไปวัดจันทาธรรมาราม หลงสิครับเลยสิครับ เพลินเลย โอเค ว่าแล้วทำไมมัน
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทลย
ไม่คุ้น
3028 อีก1 กิโลเมตร
โอเค โอเคไปย้อนกลับครับผมไป
อีก300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่ถึงแล้วนี่นะครับบ้านลุงลายอันนี้คือบ้านนะครับ บ้านลุงลายใหญ่นะใหญ่มากนะ เลี้ยวเข้า นี่ครับ ถึงแล้วสำนักผามังกรหลับ นี่ครับถึงแล้วสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ ขอถ่าย YouTube ไปด้วยนะครับ ช่องผมเอง
ผมก็มีช่องทำไมไม่ดู
ได้เดี๋ยวผม นี่ให้ นี่ครับลุงลายนะครับแห่งสำนักผามังกรหลับโอเคนะครับนี่จริงๆคือลุงเป็นหมอยา
ครับเป็นหมอสมุนไพร
หมอสมุนไพรนะครับ
แล้วก็ตอนนี้กำลังสะสมไอ้เนี่ย ไกเซอร์มากที่สุด
ไกเซอร์ อ๋อใช่ใช่เพราะว่าไกเซอร์คือจังหวัดเลยจะเยอะเยอะมาก
ครับ
แล้วเห็นที่มีรูปปั้นอันนี้คือ
อ๋อปั้นนี่คือ รับจ้างปั้นเทพิมพ์ด้วย
อ๋อก็คือทำพวกพิมพ์
ทำ แบบอะถอดแบบออกไปเทตามวัดรับจ้าง
รับจ้างด้วย
ครับ
นะครับนี่คือลุงลาย
ครับ
แห่งสำนักผามังกรหลับนะครับก็เดี๋ยวผมแปะช่องของลุงไว้ให้
ครับ
เนาะเดี๋ยวแปะช่องแปะอะไรไว้ก็คือติดตามลุงทางช่องลุงมีช่อง YouTube นะครับก็จะมีแบบว่า ไลฟ์สดทางช่อง YouTube พวกต้นไม้
ครับต้นไม้จะทำส่งไม่ได้ขายเป็นใหญ่ๆหรอกเราเป็นมวยส่ง
พวกอะไรอย่างนี้ อ๋อส่งอย่างเดียว
ครับส่งราคาถูกไง
เอาจำนวนใช่ไหมครับเอาจำนวน
ครับเอาจำนวนเพราะว่าเราไม่มีร้านใหญ่ๆในเมือง
อ๋อ
เราต้องส่งให้เท่าแก่หรือผู้ที่มีเปิดร้านอ่ะ
อ๋อ
เราก็ชำอันไหนมีก็แบ่งๆไปร้านนั้นร้านนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค
ถ้าใครสนใจชนิดไหนก็ติดต่อมาได้ หรือจัดหาให้ได้
นี่ นี่คือ
อันนี้คือกระดาษด่างครับ
กระดาษด่างแต่ยังไม่ด่าง
กระด่างเริ่มใบที่3ด่างแล้ว
อ๋อเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
แสงมันสะท้อน
ครับ
ก็ใบนี้เริ่มเข้าแล้วใบที่3
นี่เป็นตัวแม่อันนี้ นี่ก็กระดาษด่างแต่มันออกเขียว
อ๋อมันยังไม่ด่าง
มันออกด้านเขียวไง
อ๋อ
ลูกของต้นด่างแต่มันออกด้านใบเขียว
อ๋อมันก็เลยยังไม่ด่าง
มันก็จะเป็นต้นเขียว ครับแต่มันให้ลูกมาบางลูกก็ด่างบางลูกก็ไม่ด่าง
ใช่ใช่ผมเห็นคนแถวบ้านบอกว่าต้นเขียวเนี่ยเอามาบางทีลูกมันก็จะด่าง
ด่างแต่มันก็มีน้อย
อืม
5 ต้น 10 ต้นก็มี1 ต้น 2 ต้น
นี่โอ้
พวกนี้จะเป็นเพาะพันธุ์บอนไกเซอร์
บอนไกเซอร์ทั้งหมด
กับบอน
นี่คือแบบว่า
คู่กันนะ
แหวกแบบที่ผมรู้เลยนะคือ คนอื่นของลุงก็คือผ่าหัวเหมือนกัน
ผ่าครับ
ผ่าหัวแต่ว่าคนอื่นบอกต้องอบอย่างงู้นอย่างนี้ของลุง
ไม่ต้องอบหรอก
ไม่ต้องอบ
ก็เนี่ยผมปล่อยเสรีเลยเพราะเขาขึ้นตามดินทุกที่อยู่แล้ว
ใช่ไหม
มันไม่ตายหรอกเพราะว่าเขาอยู่ในดิน
อืม
แต่การใส่ปุ๋ยนะตามที่ผมศึกษากับเพื่อนๆนะ
ครับ
แล้วก็ทดลองดูเนี่ยมันจะมีปุ๋ยมันจะมีดินก้ามปูค่อนข้างจะใหญ่เร็วจริงๆดินใบก้ามปูเนี่ยนะแต่พวกนี้เราไปขุดมาบางที่มันก็เป็นดินเหนียวมันก็ยังหัวใหญ่อยู่นะ
อ๋อดินใบก้ามปูอะไรนะครับ อืม
มันเป็นไม้ระดับค่อนข้างจะดีมากเลย
ปลูกต้องอบต้องอะไรไม่มีลุงไม่ต้องอบปลูกอย่างนี้เลย
ไม่ต้องอบหรอกครับเพราะว่ามันอันนั้นก็วิชาการมันก็ดีอยู่นะในดินมันก็ต้องมีจุลินทรีย์มีแบคทีเรียอยู่แล้วนะครับเป็นธรรมดา
อืม อ๋อ
อย่างเงี้ยอย่างเราปลูกเนี่ย พวกว่านอย่างนั้นนะ ว่านต่างๆนะครับเพื่อการศึกษาด้วยเพราะว่าเราเป็นหมอนะครับ สมุนไพรอ่ะ
อืม
พวกบอนสบู่เลือดนี่เยอะ
นี่เยอะมากบอนสบู่เลือด
ครับ
นะครับนี่บอนสบู่เลือดตอนแรกว่าจะเอาบอนสบู่เลือดมาให้ลุงโอ้
อันนี้มันสูงเมตร2
เยอะกว่าผม
เมตรเมตรกว่าแล้ว
อืม นี่เดี๋ยวผมให้ดู เทียบบอนสบู่เลือดกับตัวผม
ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
<laughs> นี่
ตัวนั้น
เนี่ยดูเลยดูเลย พอกันเลยอ่ะเมตรกว่าเกือบ2 เมตรอ่ะ
ตัวนู้นในสวน เราก็ขายไปตามทางไลน์นั่นแหละครับ เพราะเราอยู่บ้านนอกไงมันต้อง ขายไปตาม ธรรมดาบ้านๆน่ะ
อืม
ไม่ได้ทำเรือนโรงอะไรมันทุนสูง
แต่โหแต่ว่าก็คือต้นไม้ของลุงก็เยอะนะเยอะมากด้วย
เยอะครับผมเพาะไว้เยอะอยู่
เห็นที่ลุงที่ผมเคยมาครั้งที่แล้วลุงบอกบางคนมาหาลุงก็คือขุดเลย
ขุดเลยครับ
<laughs>
ได้แบบบ้านๆอ่ะ
ขุดเลยขุดเอา
หลวงพ่อหลวงตาก็มาเยอะ เพราะทีนี้มันคล้ายๆกับว่าเราเป็นหมอเก่าไง ในยุคของการเล่นว่านเล่นไม้น่ะมันจะมีมาตั้งแต่เก่าเราก็เป็นสะสมไว้
อืม อืม
เพราะเรารักว่านด้วยอันไหนไม่มีเราก็หามา อันไหนมันดังก็จะ หาขายกับเพื่อนบ้างก็มี
อ๋อ
เราก็ชอบเหมือนกันอ่ะไม้ประดับต่อไปเราก็จะ จะเล่นไปกับเพื่อนๆนะเกี่ยวกับ บอนสีก็จะเอามาทุกชนิดเลยกับกระดาษด่างเรามีสายพันธุ์เดิมอยู่แล้วนะครับส่วนอื่นๆก็ธรรมดาเหมือนเพื่อนๆมีทั่วไปนะครับ
อืม อ่า อืม
เรายังไม่มีทุนพร้อมทำเรือนโรงให้ดีๆ บางอันก็โดนแดดเนี่ยราคาแพงๆโดนแดดก็เปื่อยเหมือนกันเนี่ย
โอ้ยรอบที่แล้วมาผมเห็นยัง
ยังสวยจังเลย
นี่ตอนไออะไรนะผม Pink Lady ตอนแรกมายังสวยแจ่มอยู่เลย
สวยอ่ะ
โอ้ย
เอาวางไว้แดดแล้วมันวันนั้นแดดออกมากมันเผาเปื่อยเลย
ยัง แล้วก็ฝนด้วยป่ะเพราะว่า
ครับ
ฝนเพิ่งตกไปโหหนักๆ2-3 วันติดกัน
ครับ ก็ถือว่าธรรมดาเพราะว่าเรารักไม่ใช่ทำขายนะตัวที่มันสวยๆนี่มันเป็นไฮโซเรามีเป็นร้านอย่างนี้เราก็ต้องมีบ้างนะครับ
อืม
ของตัวไหนที่มันแพงๆนะครับ
โอ้ นี่บอนสบู่เลือดสูงมากนะ
นี่สบู่เลือดทั้งนั้นอ่ะ
นี่สูงมากนะ
เมตรกว่าๆนะครับ
ถ้าด่างขึ้นมานี่เป็นเรื่องนะ ต้องดูดีๆถ้าด่างขึ้นมานี่เป็นเรื่องนะบอนสบู่เลือด
ครับ สบู่เลือดเนี่ยมันมีพุทธานุภาพมาตั้งแต่โบราณ
อ๋อ
ใครก็นับถือแล้วก็ สมัยโบราณนี่ถ้าใครเห็นต้นสบู่เลือดอยู่หน้าบ้านใครนี่เขาจะเกรงใจเลย เพราะคนนั้นจะมีพลังทางด้าน
อ๋อ
อำนาจไงเป็นหมอวิชาหมอสักลายหรือเป็นนักเลง
อืม อ๋อ
ใหญ่ๆทั้งนั้นอ่ะเพราะเป็นว่านประจำของพวกคงกระพันแล้วก็อำนาจนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือสบู่เลือดฤทธิ์
อันนี้เป็นความเชื่อกัน
ครับ
สมัยก่อนเนาะ
ความเชื่อสมัยก่อนกับตำราว่านมาเลยนะครับ
อืม
เราจะทำให้เพื่อนๆไปทุกด้านนะครับจะเป็นด้านยาสมุนไพร ด้านว่านแล้วก็ด้านไม้ประดับ นะครับเรามีความรู้เราศึกษามานานนะครับ
เมื่อก่อนคือเห็นลุงบอกว่าเมื่อก่อนลุงมีกระดาษด่างเยอะมาก
มีเป็น 10 กว่าต้นนะครับ
ตอนแรกลุงก็ไม่รู้ราคาว่ามีราคา
ไม่รู้ว่ามันมีราคาเขาขอแบ่งไปหมดไป10 กว่าต้นนะครับ
โอ้โหเสียดาย
ต้นใหญ่เลยนะครับส่วนต้นเล็กก็ขายให้เพื่อนๆไปราคา 300 200 400เมื่อก่อนนี้นะ
เสียดายมาก อืม โอ้ ยบอนกระดาษด่างราคา 200-300
ครับ นะพอเราไปเห็นเขาขายในตลาดที่เนี่ย โอ้โห
ต้นเท่าไหร่ลุงไปเห็นต้นเท่าไหร่
ผมไปเห็นผู้เรือ20,000ผมหนาวเลยอ่ะ โอ้โหถ้าเราขายไปงวดนั้นเขาขายได้เป็น150,000
<laughs>
200,000เลยนี่หว่าผมคิด้นะ
โอ
ก็ช่างถ้าว่าเราเรียนรู้แล้วเราก็มีต้นตอมอยู่ไง
อืม ได้
เหลืออยู่3 ต้น
วันนี้นี่ต้นที่ผมจะมาเอาคือต้นนี้
ครับ
นี่ นี่ต้นนี้
เขากำลังขึ้นหลอดใหม่
นี่มีหลอดแล้วด้วยโอเคคือลุงเขาเนี่ยไม่ได้ทำแค่ต้นไม้
กำลังผลัดใบ ทำทุกอย่างนั่นแหละ
นะครับ ถ้าไม่ได้ทำต้นไม้ไม่ได้เล่นแค่ต้นไม้นะครับก็คือจะเล่นพวกหินด้วย
หินครับ
นะครับพวกหิน
พวกมวลสารนะครับ
เนี่ยครับพวกหิน
มวลสารให้หลวงพ่อเข้าพระเครื่องนี่ก็มีพวกผงแร่เหล็กไหลนี่มีนะครับ
อืม อืม
อันนั้นสมุนไพรก็มีอยู่ในห้องใหญ่นะครับอันนี้มันยังเลอะอยู่ผมทำบ้านยังไม่เสร็จใบอนุญาตก็ติดอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ่า ฮะ อ่า
แล้วผมเป็นคนศรัทธาในศาสนาเพราะผมเป็นนักบวชมาก่อน
อ๋อ
ผมจะมีพระพุทธรูปแต่ ฐานะยังไม่สมบูรณ์ก็เลยยังไม่มีสถานที่เหมาะๆนะครับ
อ๋อ
ผมก็เดินจงกรมบริเวณนี้เลยนะครับ
อ๋ อ
ตอนเย็นนะครับ
ลุงจะไลฟ์อยู่ใน YouTube
YouTube ครับช่องสำนักผามังกรหลับนะครับ
อืม อืมได้
ตัวนี้ก็ ไปรับเข้ามานะครับ พวกนี้
โอ้ยเต็มเลย
เนี่ยเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับเนี่ยอันนั้นเดนมาร์กเจ้ากรุงเดนมาร์กยังไม่เยอะแต่เจ้ากรุงไกเซอร์ตอนนี้เราก็พอมีสะสมไว้
ฮะ อันนี้คืออะไรครับที่เป็นอันเนี้ย
ก็นี่มะยมเงินมะยมทองที่เขา
ที่อะไรเขาเรียกว่าบุกบุกบุกอะไรนั่นปะไม่ใช่
ไม่ใช่นี่คือต้นมะยมเงินมะยมทองเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ
ที่ดังๆเขาขายกันใน โซเชียลหรือร้านขายต้นไม้นะครับเนี่ย
อืม
มะยมเงินมะยมทองนะครับ
เยอะมาก
อันนี้ก็มีต้น
เฮ้ย
ตัวอย่างนะครับของเพื่อนเพื่อนเขาเป็นครูเขามีแม่พันธุ์เยอะ
อ๋อ
แล้วเขาให้ผมนี่แหละครับนางไม่ใช่ครับ
นางไหม
อันนี้พระนครครับ
เออพระนครไม่ใช่นางไหม
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมมีเยอะอยู่แต่เป็นของเพื่อน
พระนคร พระนคร
นะครับขายให้เขาเพราะเขาไม่ใช่ทำอย่างนี้เขาเป็นครูนะครับ
อืมแล้วเขาปล่อยไหมครับ
ก็ปล่อยเขาให้ผมมาปล่อยไง
ต้นเท่าไหร่ครับอันนั้น
ก็รุ่นนี้ก็เริ่ม1,000
อืมอืม
พอดีมันดังใช่ไหม
มันขึ้น
มันดังแล้วทีนี้มันโอ้โหกอของคุณครูนี่มันใหญ่มากอ่ะ ก็แบ่งมาทำนี่แหละครับ
รูปที่ลุงส่งให้ผมนะโอ้โหนะใหญ่จริง
ใช่นั่นแหละ ก็ต้องขยายขาแบ่งให้เพื่อนๆอยู่แล้วล่ะนะครับ ตัวนี้ก็มีเพื่อนติดต่อเข้ามาเยอะ
อ่า
แต่เพื่อนยังว่าราคาแพงอยู่ว่างั้นนะครับแต่ต่อไปมันจะเป็นมันอาจจะเกินชายชลก็ได้
อืม ใช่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 จริงจริงตอนนี้พระนครก็เริ่มสูสีกับชายชลแล้ว
ครับ แล้วก็จะ ครับเสียดายนะถ้าช่วงนี้ไม่เอาแล้วต่อไป มันจะหายากไง
ใช่
มันเป็นหายากกว่าชายชลด้วย
ใช่ฮะ
นะครับ มันเป็นไม้ที่ ติด1 ใน 10 1 ใน 5อยู่ดีอ่ะ
ใช่ใช่ตอนนี้พระนครก็ติดอยู่ใน10ของบอน
เพราะว่า เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยดังอยู่แล้ว พอดูเทียบกับนางไหมแล้วนี่ยังไอ้พระนครจับกว่านะครับ
ใช่ซึ่งมันคล้ายๆกันมากเลยนะนางไหมกับพระนครเนี่ยคล้ายๆกันเลย
ครับ แต่เราก็มีไม่เยอะไง3กระถางใหญ่ๆมาแบ่งแล้วก็ คงไม่กี่ อันนะไม่กี่ร้อยอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อ่า
อย่างหินเนี่ยผมก็ หามานะครับตามแหล่งต่างๆผมชอบหินนะครับ
เนี่ย เนี่ย ลุงจะเอาไว้คู่กันเลยนะหิน
ครับ เพราะนี่เป็นชอบส่วนตัวนะครับหินเนี่ยหินแม่น้ำเนี่ย
อืม
มันจะสวยธรรมชาติไม่ได้ขัดได้แต่งใช่ไหมครับ ถ้าเขาไปขายมันอาจจะเป็น กรีนอเวนเจลีนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับ
ผมก็ไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับหิน ทีนี้ลุง ผมถามนิดนึงถ้า คนจะมาหาลุงเผื่อแบบว่าจะมาดูของดูต้นไม้หรือมาให้ลุงปั้นอะไรเงี้ยหรือจะดูหินก็แล้วแต่ ลุงอยู่ตรงไหนของเมืองเลย
ก็อยู่ที่อำเภอเอราวัณนะครับ
ตำบล
ตำบล ผาอินแปลงนะครับ
ผาอินแปลงตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย
จังหวัดเลยแล้วบ้านนี้ก็เป็นบ้านโครงการพระราชดำริผานางผาเกิ้งด้วยนะครับ
ยังไงถ้าใครอยากมาหาลุงหรือติดต่อลุงยังไงก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรลุงไว้ให้ในนี้แล้วก็แปะ ช่อง YouTube ลุงไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนที่ ทิศทางที่มาก็ search GPS ตามที่ลุงบอกนะครับจะ search เป็นวัดจันทราธรรมารามก็ได้หรือจะเป็น
ถ้ำเอราวัณก็ได้
ถ้ำเอราวัณก็ได้นะครับ ลุงเรามาของของเราดีกว่าที่ผมมาวันนี้ <coughs> นี่ตอนนี้เลย รบกวนลุงยกให้ผมหน่อย นี่ นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปอนุบาลที่บ้านต่อระวังใบข้างบนเสียวเสียวเสียว
มันขึ้นหลอดแล้วนะขึ้นหลอดใหม่ๆเลย
มันมีหลอดใหม่มาแล้ว มีหลอดใหม่มาแล้วนะครับมีหลอดใหม่ออกมาแล้ว นี่ นะครับใบนี้ก็จะเฉา
อันนี้มันโดนแดด ผมเอาไปตากแดดแดดไหม้เปื่อยเลยเนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนกัน
นี่เฉาไปแล้วโอเค
ก็เลยขึ้นหลอดใหม่แล้วเนี่ย
โอเค
แต่อันนี้คือปุ๋ยธรรมชาติคือการบอนนะครับคือปุ๋ยธรรมชาติของบ้านๆเรานะครับ
นี่ต้นนี้ ที่ผม จะมารับไปวันนี้นะครับ
ครับด่างทุกใบสวยนะครับ
ด่างทุกใบโอเคไปกลับบ้านเกากลับบ้านกันรบกวนลุงยกนะจ๊ะ นี่ได้แล้วบอนกระดาษด่าง นะครับก็ คือมี4ใบร่วง1ใบ ผุ1ใบ แล้วใบเต็มๆ2ใบกับอีก1หลอดนี่นะครับได้แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าจะมาดูว่า ในตะกร้าเนี่ยมี ลูกๆอยู่บ้างไหมเล็กๆเนี่ยเล็กๆเนี่ยอยู่บ้างไหมนะครับถ้ามีก็ถือว่าฟุกไป ในราคาที่ผมซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้นะครับสำหรับ การมาหาลุงลายนะครับลุงลาย นะครับสำนักผา มังกรหลับ นะครับสำนักผามังกรหลับ ก็ลุงเขาก็เป็นหมอยาเก่านะครับแล้วก็ทำ แบบหล่อพิมพ์ ของพวก พระพุทธด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพวกหินต่างๆนะครับ ที่ลุงเขาเล่นนะก็ใครสนใจนะครับอยากติดต่ออะไรยังไงก็เดี๋ยวผมมีเบอร์โทรขึ้นให้ตรงนี้นะครับ ก็โทรหาลุงได้นะครับ บอกว่ามาจากช่อง MY AKE นะครับที่มาซื้อบอนกระดาษด่างเนี่ยลุงเขาจะจำได้ นะครับ หรือว่าจะไปติดตามลุงได้ทางช่อง YouTube ของลุงก็ได้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับทางข้างล่างนะครับตรงโพสต์นะครับแปะลิงก์ลุงไว้ให้ก็ไปติดตามลุงกันนะครับลุงก็จะไลฟ์เกี่ยวกับว่านยาต่างๆเนาะก็สำหรับคลิปนี้ จบเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปนะครับ ก็ตอนช่วงนี้ก็พยายามทำคลิปลงให้เยอะที่สุดนะครับ หลังจากขี้เกียจมานาน <laughs> นะครับ เดี๋ยวดูว่า MY AKE on Tour คลิปหน้าจะไปไหนนะครับ คิดว่าในใจคิดว่าจะพาไปแหล่งท่องเที่ยว นะครับ พาไปแหล่งท่องเที่ยว เดี๋ยวดูว่าแหล่งท่องเที่ยวในเมืองเลยเนี่ย มีที่ไหนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย